You idiot, why did you just go on the ramp?
ถ้าพูดถึงเรื่องเกมแล้วล่ะก็มันมีเกมอยู่มากมายมหาศาลบนโลกนี้ และถ้าพูดถึงเกมที่ทำให้เราหัวร้อน หรือเกมที่ทำให้เราขาดสติ เผลอๆบางเกมอาจจะเขวี้ยงโทรศัพท์หรือไม่ก็ทุบคอมไปเลยก็ว่าได้ จะมีเกมอะไรนั้น สิบ อันดับเกมหัวร้อนที่ใครเล่นต้องปรี๊ดแตกเป็นแน่นอน อันดับที่ สิบ Dota ทู หรือเกมแนว โมบา เห็นชื่อนี้แล้ว แอดมินก็ขอยกให้เกมนี้เป็นเกมหัวร้อนประจำสาขาจริงๆแหละ รวมไปถึงเหล่าเกมแนว โมบา ทั้งหลาย โดยเฉพาะ Dota ทู ที่ทำเอาเกมเมอร์หลายคนหัวร้อนประสาทเสียกันเลยทีเดียว ทั้งในรูปแบบของการเล่นเกมเป็นทีม และการเล่นเกมแต่ละคนมันก็มีสไตล์เป็นของตัวเองอะนะ
Yes.
มันจะเหมือนคนอื่นได้ยังไงล่ะ เกิดปัญหาการสื่อสาร ความเข้าใจผิด จึงทำให้เกมล่ม แพ้
No.
อะไรประมาณนี้ เหตุการณ์เหล่านี้เจอบ่อยมากๆเลยแหละ เลยทำเอาเกมเมอร์หลายๆคนหัวร้อนเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นเจอทีมอ่อน ทีมกาก กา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 ก หรือไม่เข้าใจการเล่นของคนอื่นอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คนที่เล่นแบบตั้งใจจริงๆอ่ะ หัวร้อนหัวเสีย ถึงกับโวยปี๊ดแตกได้เลยทีเดียวแหละ อันดับที่เก้า Cat Mario หรือที่รู้จักใน Mario Neko
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Cat Mario สี่ นะครับผม
เป็นอีกเกมหนึ่งที่ดูเผินๆว่ามันไม่มีอะไรมาก มันก็เป็นเกมธรรมดาที่มีแรงบันดาลใจมาจาก Super Mario เท่านั้นเอง และมีเจ้าแมวเหมียวตัวน้อยซ่าๆตัวนี้แหละ ที่ใครๆเห็นก็บอกว่าน่ารักใช่ไหมล่ะ
No.
พร้อมกับการเล่นเกมที่ดูผิดมนุษย์มนา อาจจะทำให้หลายคนหัวเสียกรีดร้องควันออกหู หัวร้อนสุดๆเลยก็ว่าได้ พอเนื้อหาเกมก็เป็นอย่างนี้แหละ
เรียกว่าเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวนะฮะ แหมวันนี้ ต้นแค่นี้มันก็เอา โดด โอ้ย ต้นข้างหน้านี้มีหนามนะ เราจำเป็นต้องกระโดดครับ เพื่อที่ ตกมก น่า จากนั้นก็ขึ้นไปเหยียบ แล้วก็ โอ้ย
แค่ขยับนิดขยับหน่อย อยู่ก็นาดายแล้วนะ จะเดินหน้าถอยหลัง อยู่ก็กนาดายเหมือนกันนะ เล่นเอาซะเกมเมอร์เกิดรู้สึกท้อแท้ในชีวิตก็ว่าได้ใช่ไหมครับพี่เอก
นั่นไงแล้วสุดยอด checkpoint checkpoint ตืดตืดมันมี make invisibility ตรงนี้ด้วยเหรอ เอาข้างบนก็ยังจะโดน ออมลงแล้วกัน
อันดับที่ แปด ซี เอส โก หรือ Counter Strike Go
Counter-Strike Global Offensive เกมแนว Tactical เอฟ พี เอส ออนไลน์สุดยอดนิยม ถูกพัฒนาโดย Valve Corporation
อีกหนึ่งเกมที่หลายๆคนไม่อยากได้ยินเสียง ยอมรับเลยว่าเกมนี้หลายๆคนอาจจะเล่นไม่ดีนัก แต่ตัวเกมก็คือเกมเล่นเพื่อผ่อนคลาย คลายเครียด แต่แต่มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์หรือเพื่อนๆหลายๆคนก็บ่นกันมาอยู่นะว่าเกมนี้จัดเป็นเกมหัวร้อน เป็นเกมเสี่ยงดวงเลยก็ว่าได้ เสี่ยงดวงยังไง ถ้าเจอทีมอ่อนล่ะ ทีมกากล่ะ หรือทีมเกรียนก็มีนะ ก็ทำให้หลายคนที่ตั้งใจมาเล่นอย่างเนี้ยหัวเสียไปตามๆกัน แถมบางเคสก็มีทะเลาะกันในทีมอีกด้วย บางคนก็เจ้ากี้เจ้าการ จึงทำให้เกมเมอร์หลายๆคนเกิดหัวเสียหัวร้อนไปตามๆกัน
ไม่ว่าจะเป็นทักษะการยิง จุดยุทธศาสตร์ของแมป
And there you go, Hogwarts Express. Woohoo!
ทีมเวิร์ก การสื่อสาร
อันดับที่ เจ็ด Brian's Adventure หรือ Brian ผจญภัย นี้แหละ
กองไฟนี่โอ้โหถ้าแตะนิดเดียวก็ตายเลยข้าไม่เชื่อเฮ้ยมึงจะเดินเข้าไปโอ้โหโอ้ย
อันนี้เรียกว่าเกรียนของเกรียนและเกรียนที่สุด มาริโอเนโกะเนี่ยเทียบไม่ได้จริงๆ
Yes.
ถ้ามาเจอเกมสไตล์คนไทยแล้วแล้วก็ยิ่งทำให้หัวร้อนเข้าไปอีก สองถึงสามถึงสิบถึงร้อยเท่าเลยทีเดียว
Oh no!
และเกมนี้กลับยกให้เป็นเกมที่หัวร้อนที่สุดแต่หลายๆคนก็ยังจะฝืนเล่นกันอยู่นะ เพราะอะไรอะหรอ ก็อยากจะเคลียร์ให้จบว่าปลายทางมันจะเป็นยังไง
เฮ้ยแกะน้อยรู้ไหมทำไมข้าต้องเดินอ้อมไปอย่างนี้เพราะกูรู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งจะแสดงความรักกันแบบลึกซึ้งในอนาคตก็เป็นได้นั่นนั่นโอ้โหเห็นไหมก็เลยขึ้น <laughs> อย่าลืมขุงเอาวะอะไรอยากตายตอนนี้เฮ้ยคุยกันดีๆก็ได้ชีวิตเจ้ายังยังมีอะไรให้ทำหลายอย่างไม่เอาเพนแบบคิดถูงออกมาจากป่าก่อนแล้ว
อันดับที่ หก Dark Souls นี่สิคือของจริงกับสุดยอดเกม hardcore โคตรละยากโคตรละหัวร้อนที่สุด
Go go เอาละครับฝ่ายน้ำเงินนะครับ กินยาทั้งคู่เลยนะจังหวะนี้วิ่งใส่เข้าไปแล้วเสียบแต่ว่าวนะครับผมจังหวะนี้อื้อหือเล่นท่า
นับเป็นเกมที่โคตรยากและหัวร้อนทำให้หลายคนยอมรับว่าเป็นเกมในตำนานเกมหนึ่งของเขาเลยทีเดียว การฆ่าบอส บทจะง่ายก็ง่ายง่ายและบทจะยากก็โคตรละยากเลยแหละ แม้กระทั่งกล่องสมบัติยังงับเราเลือดสาดเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้สิ่งที่ปลอดภัยกับไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด และและเชื่อว่าหลายๆคนคงอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามาแล้วล่ะเกมนี้
ตูเข้ามานะครับใช้ท่ากวาดครับผมท่านี้กวาดสะพื้นบ้านสะอาดกันไปเลยทีเดียวนะระวังอย่าเข้าใกล้ไม่งั้นจะโดนลูกหลงนะครับผมจังหวะนี้ dash หลบเข้าไปได้โอ้โห skill หนักอัดเข้าไปกวาดพื้นสะอาดอีกแล้วโอ้โหดอกสุดท้ายโดนสวยมากสุด เออกรรมการมาแล้ว ลาก่อนเจอกันใหม่โลกหน้า
อันดับที่ ห้า FIFA Online เกมนี้คงจะถูกใจคอบอลหลายๆคนที่ชื่นชอบฟุตบอลอย่างไม่น้อย แถมยังเป็นเกมหัวร้อนที่ทำเอาหลายคนกุมสติไว้ไม่อยู่
Fucking it! I'm in a fucking league! The whole product's going. I'm fucking had enough. We're not playing PlayStation anymore. The whole fucking watch. And the fucking controller. Fucking playing. What the fuck are you doing? We're not playing. What the fucking
เกมนี้ต้องใช้ความอดทนและความฝึกฝนการเป็นทีมอย่างแข็งแกร่งและที่สำคัญผู้เล่นจะต้องศึกษาอย่างจริงจังต้องใช้เวลาเล่นอย่างยาวนาน อันดับที่สี่ พี บี หรือ Point Blank อีกหนึ่งเกมที่หัวร้อนที่หลายๆคนเจอโปร เจอแฮกพวกระเบิดกระสุนยิงทะลุยิงแล้วไม่ตายและอีกมากมายบลาบลาบลาจนทำให้หลายคนออกมาลงคลิปแจ้งว่าไม่ไหวแล้วกับพวกใช้โปร แต่โดยส่วนตัวแล้วเกมนี้เล่นเป็นทีมสนุกนะ
Yes.
เจอทีมดีก็ว่าง่ายเจอทีมมาเกรียนใส่ก็ว่าเหนื่อย ยิ่งเจอโปรเจอแฮกยิ่งทำให้หลายคนหัวร้อน
ประเภทที่ห้าโปรแกรมช่วยเล่น นั่นละฮะท่านผู้ชมแม่งลอยอยู่บนฟ้าเลยบางตัวแม่งมี อาร์ พี จี ยิงทะลุอันนี้แม่งหนักกว่าเดิมอีกไอ้เฮียโปเฮียนี่แม่งยืนคอยโดดอยู่บนฟ้าแล้วพวกกูตายเคมอนะพวกนี้ผมก็จัดอยู่ในจำพวกที่เกรียนจนแบบบางคนก็เลิกเล่น พี บี ไปเลยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยทำให้ผู้เล่นลดลงมากมายนะครับผมโอเคไอ้พวกนี้ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะ
อันดับที่สาม War Z หรือ War Z นั่นแหละ
ไปฟาร์ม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 
เป็นเกมแนว Survivor ที่อยากเล่นแบบสงบ แต่ด้านไม่สงบ
Oh no!
เป็นเกมที่คุณจะเป็นผู้ล่าหรือผู้ถูกล่า บอกเลยครับว่าต้องเล่นเป็นทีมกันอย่างจริงๆ ไปลุยด้วยกันถึงจะมัน แต่บางทีก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด วิ่งมาด่า มาสบถ มาดักฆ่า บางทีก็วาร์ปมาฆ่า ยิ่งหลายๆคนที่แฮ็กหรือใช้โปร
No!
จนทำให้หลายๆคนไม่อยากออกมาจากจุด safe zone เลยจริงๆ
อ้าวโดดโหลดแป๊บโหลดแป๊บเอาไหมเอาไหมสดไหมสดไหมเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะเอาซอมบี้มาเตรียมตัวครับหนึ่งสองสามสี่อยู่ไหนอยู่ไหนวะหายไปไหนวะเฮ้ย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 แวบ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 โอ้ยเร็วชิบหายเลย
อันดับสอง ซีรีส์เกม ดอท ไอ โอ หรือเกม เอ กา ดอท ไอ โอ ตระกูลเกม ไอ โอ ทั้งหลายนี่แหละ
เอา
สุดยอดเกมเว็บตระกูล ไอ โอ ที่ทำเอาหลายคนติดกันงอมแงมและหัวร้อนควันออกหูไปกันทั่วโลกเลยทีเดียว แถมยังออกแบบระบบเกมมาให้เล่นอย่างง่าย
Yes.
ร้อนง่าย ถ้าพูดถึง เอ กา ดอท ไอ โอ เกมกินจุดคิดว่าหลายๆคนคงเคยเล่นหรือเคยเห็นมาแล้วแหละ เป็นเกมชิงความเป็นหนึ่งความยิ่งใหญ่
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำตลาดให้ใหญ่ขึ้นโอ้โหมันมันแม่งใหญ่พอๆกันเลยวะ <laughs> อะไรสีน้ำเงินไล่หลังมาเว้ยเอ้ยเอ้ยอู้อู้อู้ชิบหายเอาไม่ไม่ไม่โดนแดกโดยไม่ได้ตั้งใจโอ้โห
และอันดับที่หนึ่ง Flappy Bird เกมที่ออกแบบมาอย่างง่ายดายด้วยระบบที่โคตรจะเข้าใจง่าย แค่แตะแตะแตะแล้วก็ลอดผ่านท่อไอ้นี่แหละ แต่มันทำให้เกมเมอร์หลายๆคนหัวเสียหัวร้อนไปตามๆกัน ตัวอย่างเช่น อย่างนี้แหละ
ใครบอกว่าเล่น Flappy Bird มันยาก ไม่เห็นยาก นี่ไง สิบสามและสิบสี่ สิบห้า อวดแม่งเลย ฮะ
Hit, gotta really beat the fucking thing.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.